หลุยส์ อัมรินทร์ หลังเสียศูนย์หายจากวงการมีครอบครัว เป็นอดีตพระเอกดังในตำนานของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับหลุยส์ อัมรินทร์ สิมะโรจน์เป็นนักแสดงนักธุรกิจเข้าสู่วงการบันเทิงในราวปีพุทธศักราช 2541 โดยการชนะเลิศการประกวดมิสเตอร์ท็อปโมเดลและถูกชักชวนจากสุรางค์เปรมปรีให้มาเป็นนักแสดงในบทนำสังกัดช่อง 7 มีผลงานละครโทรทัศน์เรื่องต่างๆ เช่น หนุ่มทิพย์ ในปีพุทธศักราช 2542 แม่มดเจ้าเสน่ห์ ทายาทอสูร ในปีพุทธศักราช 2544 ต่อมาได้เปลี่ยนมารับบทร้าย เช่น ปาบู่ทอง ในปีพุทธศักราช 2552 และเพลงรักข้ามภพในปีเดียวกัน ทั้งนี้ยังเป็นพระเอกคู่ขวัญอ้ำพัชราภาชัยเชื้ออีกด้วยปัจจุบันหลุยส์ อัมรินทร์ในวัย 45 ปี ที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อลูกสามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ได้สมรสกับสกุลรัตน์อัศวนิเวศ จอย ไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2552 แล้ววันนี้ทีมงานได้นำภาพปัจจุบันของหลุยส์มาให้ได้รับชมกันด้วยค่ะ แม้ว่าตอนนี้จะไม่เห็นผลงานการแสดงแล้ว แต่หลุยส์ก็ดูแลตัวเองได้ดีมาก เรียกได้ว่าหล่อไม่เปลี่ยนเลยค่ะคุณหลุยส์เป็นลูกชายของนายมงคลสิมโรจน์ อดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และเป็นน้องชายแท้ๆของนายพิมุขสิมโรจน์ ตอนนั้นคุณหลุยส์เริ่มมีชื่อเสียงแล้ว ทำให้หลายๆคนรู้จักมากขึ้นไปอีก นอกจากที่คนอื่นรู้จักในฐานะเป็นลูกชาย เส้นทางความรักในวงการของพระเอกคนนี้ เคยคบหาสาวในวงการมานานถึง 2 ปี แต่ถูกบอกเลิกไปด้วยเหตุผลว่าดีเกินไปโดยส่วนตัวมองว่าเราเชื่อมั่นในตัวเองที่จะทำความดี โดยไม่ได้คาดหวังว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร แค่รู้ว่าเราทำอะไรก็พอ ยอมรับว่าอกหักครั้งนั้นก็เฮิร์ตอยู่พอสมควร แต่เวลาก็ช่วยให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางมากขึ้น สาเหตุของการห่างหายไปจากวงการบันเทิง ด้วยเพราะเจ้าตัวต้องไปเรียนต่อต่างประเทศ และได้กลับมารับงานราชการ แฟนๆอาจจะเห็นหน้าตามจอแก้วน้อยลงไปและคุณหลุยได้ถ่ายละครควบคู่กับการเรียนปริญญาโทไปด้วย และรับโอกาสทำงานที่กระทรวงอุตสาหกรรม ทำให้มีเวลาในการมาถ่ายละครน้อยลงไป ได้โอกาสเรียนรู้งานในด้านดัชนีอุตสาหกรรมที่กระทรวงอุตสาหกรรม ปัจจุบันคุณหลุยแต่งงานกับคุณจอยสกุลรัตน์ สาวนอกวงการ ทายาทธุรกิจโลหะ และมีทายาทด้วยกันเป็นลูกชาย2คน คนโต6ขวบและคนเล็ก2ขวบคุณหลุยยังคิดถึงงานในวงการแสดง และไม่ทิ้งผลงานหน้าจออย่างแน่นอน เพราะยังเรียกตัวเองว่าเป็นนักแสดงอยู่เสมอ ปัจจุบันคุณหลุยยังมีงานในวงการบันเทิงให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ควบคู่กับการทำงานประจำในตำแหน่งผู้บริหารบริษัท